ค่ะกราบสวัสดี FC ทุกท่านเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าขี้ผ้ารวยเนาะคะค่ะมื้อนี้แอดกาพามาตามป้าฝันแม่นนะคะ หรือป้าบัวนั่นเองค่ะ ค่ะก็มาตามตอนของเพิ่นกับ
ข้อยว่าเจ้าฝันแม่น
โค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ถ้าเขามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาเนาะค่ะทางช่องของเฮาก็เสนอเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะมารับชมรับฟังนำกันค่ะ
ค่ะป้าบัวสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ โอ้ยสวัสดิพ่อกันเนาะค่ะ ฝันดีบ่ค่ะ
ค่ะ
แต่มือเว้ากันมือเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นมาย้ำบ่
ฝันเที่ยไอ้มือปล่อยหวยหันเที่ยเดียวเลย
อืมย้ำความฝันอีกเนี่ยเพื่อ FC สิลืม
ฝันว่าได้กินบักม่วงไหมบักม่วงหลายหลายม่วงมันเต็มต้นอยู่ว่าซั่น
อืม อืมม่วงเต็มต้น
กินว่าซั่นแม่บัวเอาว่าซั่นบักม่วงหั่น
ครับ
อืมฝันเที่ยเดียวน่ะบ่ค่ะ
แม่น
บ่ฝันอีก
ถ้าถ้าลางเที่ยก็ฝันช่วงไอ้เลขใกล้สิออกหั่นล่ะมื้อวันที่หนึ่งหั่นล่ะมื้อเฮาสิได้หั่นล่ะ
ฝัน อ
อืมื
ม
วัน
คืนสิออกหั่นล่ะ
โอ้เอายามวันที่ยี่สิบแปดปุ๊บฝันปั๊บวันที่หนึ่งมาแม่นแท้
อืม
แม่น
แล้วฝันแม่นเด้
โอ้ฝันแม่นอีหลีเราฝันแม่น
อืม
ครับ
ยอมรับว่าเราฝันแม่นอยู่ฝันยามใดนี่ก็บ่เคยพลาดจักเที่ยขอให้เราฝันมือเลขสิออกย้ำอีกคันมือเลขสิออกปุ๊บคันเราบ่ฝันแสดงว่าบ่แม่น
อืมมื้อนั้นมื้อนั้นได้ได้บอกปล่อยตัวใดมาบอกป้ามื้อนั้นมื้อที่ต่องวดนะจำเลขได้บ่
อืม
เจ็ดสามเจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้าอืมเอาจำได้อยู่เนาะครับ
อืม
FC เจ็ดสามห้ามือปอ
เจ็ดสามห้า
อืม
มื้อนั้นคือเจ็ดสามห้าที่ปล่อยมาต่องวดเนาะค่ะค่ะอย่า
อืม
แม่น
ลืม
ปล่อยต่องวดเจ็ดสามห้า
ค่ะ
เจ็ดสามห้า
แต่ว่าสำคัญสำคัญที่สุดคือมื้อนี่ล่ะ มื้อที่พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นถามกันเข้ามาหลาย
อืม อืม อืมใช่ไหม
เพราะว่างวดที่แล้วป้าบัวนี่เลขสิมาเลขเลขซ่องเด้
เลขสองเข้าเต็มๆ
เลข
อืม
เลยครับ
ซ่องเขาเต็มเต็มๆเลยจักว่าเพิ่นไปได้มาแต่ไสเพิ่นก็บ่เปิดเผย
อืม
เป็นเลขลับๆวงใน
เลขลับวงในตัวเนี่ย
แม่นเขาบ่ให้บอกเนาะ
โอ
บอกไม่ได้ครับป้า
้โอ้เลขลับเนาะบอกไม่ได้
เพิ่นบ่ให้บอกอืมบอกเพิ่นบ่
บอกไม่ได้เอ้า
เพราะว่าแม่บัวปล่อยไปอีกแล้วเด้บัดเลขซองเพิ่นเคยให้มา
ให้บอก
ครับ
อืม
อืม
ก็สิปล่อยอย่างอันนั้นโลดให้ไป
อืม
อืม
ซื้อเอาโลด
ส่งมาให้เมื่อวานนี้ครับป้า
อืม
จ้า
บอกได้ครับ ส่งมาแต่ไสครับ
ทางไก่ทางไก่
ทาง
ทางไกล
บอกว่าได้
ไกลเพิ่
ติ
ทางไกล
นบ่ให้บอกเพิ่นรอไว้รอถาม
เฮ้ยว่าสิรอถามครับ FC ครับ
ผมรอถามตั้งนาน
สงวนลิขสิทธิ์
อ่
เออ
แล้ว
า
อ่า
เออ ว่าเอ้ารู้จักบ่ครับทางไกลคือหม้องใด
เขาบ่บอกเพิ่นย้าน
อ้าวบ่บอกอีก โอ๊ยเนาะ
เพิ่นย้าน
ไม่รู้แต่ว่า
สิ
ความลับ
บ่บอก
รอถาม
ความลับ
สงวนลิขสิทธิ์
อยู่นี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคนส่งมาเขาจะไม่ส่งมา
เออ
เอา
ให้เนาะ
เออ
จ้ะ
เพิ่นสิ
ครับ
เปิดเผยบ่ได้
บ่ส่งให้
เดี๋ยวบ่
โอ้เปิด
เลย
ได้อีก
เผยบ่ได้ติครับติโอ้สะพอแม่นเนาะครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นว่าเลขลับเนาะครับเนาะ
เด็กลับ
อืม
สมชื่อว่าเลขลับเนาะ
คันบอกแล้วเพิ่นเสียอันตรายเพิ่นบ่บอก
อืม เออ ครับ
ค่ะบาดนี้เลขซ่องงวดที่แล้วก็เขาเลขซ่องเมื่อนี้
อืม
FC ว่าให้ตามเลขซ่องของป้าบัวป้าฝันแม่นให้แน่ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าความฝันนี่คือย้ำไปแล้ว
อืม
เจ็ดสามห้าค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าฝันดี
อืม
บาดนี้สิเป็นเลขซ่องของป้า แต่ว่าแต่มือผุนมาป้าบ่ฝันอีก
บ่
ฝันเดียวเดียวค่ะนะ
แม่นอยู่
อืมเดี๋ยวนี้ไปเห็นน้ำกกไม่เห็นคือเก่าปะ
แม่นเห็นคือเก่าแหม
ติ
ยังเห็นคือเก่า
แม่นเลขสามตัวนี่มั่นใจเลยแม่บัว
เห็น เห็นตัวเดียวกันเลยนี่
เอาไปเห็นมาจากหมองแล้วกันนี่
ไปเห็นมื้อนี้ก็เห็นมื้อนี้
อืม
นั่น
เห็น
หกต้นละหกต้นเจ็ด
อยู่ไสน้อ
เรามีเส้น
กับต้นมื้อนี้ละ
เออเลข
เด้อ
ติ
สามตัวของแม่บัวเนี่ย
อืม
โตเดียวนี่เห็นไกล
แม่น
เห็นเจ็ดต้นเลยเหรอครับ
เอาละ
เจ็ดต้นไปเห็นมา
แม่นแม่นแม่น
ตัวเดียวกันเลย
เจ็ด
จ้ะอยู่เทิงฟ้าก็เห็น
ตัวตัวใดก็ค่ะเจ็ดสามหานี่
โอ้โ
นี่ล่ะ
โอ้บาด
ห
เจ็ดสามห้านี่ล่ะ
โอ้โห
อ้
ของ
เป็นความ
า
แม่
เชื่อ
ว
บัวบ่ได้ฝันน่ะเลขตัวนี้นะเห็นที่ต้นไม้เนี่ย
ส่วนบุคคลนะ
โอ
อืม้
อันเทิงฟ้าเห็นจั่งใดครับ
เห็นเป็นตัวเรียงกันจั่งซี้ล่ะ
ติ
บางหันก็เห็นเนี่ยอยู่เทิงฟ้าน่ะ
เอ้า
เมื่อกี้เรียกผมมาดูอยู่
อยากนั่งมองอยู่นี่
โอ้มาคือว่าจั่งซั้นครับบาดนี้
อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ
ไส
แม่น
มีบ่
ล่ะครับ
บ่มีไผเห็นคือแม่บัวดอก
มีหรอ
งวดก่อนเห็นศูนย์เจ็ดห้าก็
เดี๋ยวขึ้นฟ้าเห็นแต่รูจิงปิ
อ่า
ออกเจ็ด
งครับ
อืม
ห้าห้าเจ็ดดูดิ
อือ
งวดก่อนก็ได้
งวดเจ็ดห้าก็เป๊ะเลย
ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดแล้วเนาะ
ติ โอ
เดี๋ยวหน้ามันหันมันออก
้
จนว่าเมียบ้าเลขแล้ว
อ่ะเห็นอยู่เทิงฟ้าน่ะเออ
ออกอีหลีไหม
โอ
ผู้มัก
โอ้ได้ตาย
้
เลขเนาะอืม
ว่าดิล่ะ
ครับ
ก็สิเห็นเลขแล้วเรา
เออ
อันนี้เห็นสามตัวเรียงกันหมดทุกต้นเลยนี่ทั้ง
มีเส้น
อืม
ต้นไม้ก็เห็นทั้ง
บ่แม่นเมียโอ้บ่แม่นบ้าเลขแล้วบ่เดี๋ยวไปใส่เห็นแต่
อืม
โอ
ตัวเลข
้
ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดอยู่นั่นน่ะเอา
อืม
เออ
แน่เอาแน่จนได้ผมได้ไปซื้อแล้วค่อยแล้ว
อืม
เอออืมได้เลยว่าเถาะ
แต่ว่าที่สำคัญ
ได้เลย
โอ้
งวดที่แล้วป้าบัวได้สามตัวเดีย
อืม
งวดแต่ศูนย์
อืม
ศูนย์อิหยังวะศูนย์สามแปด
อืม มาน่ะ
อืม
เออได้มาแต่พุ่นล่ะ
สามหา
ต่องวดมาเรื่อยเลย
แม่
แรกๆสามหาช่วง
อืม
ร่างแรกสามหา
แรกๆอยู่ดงนะเพิ่ง
อืม
แรกๆ
อืม
เออ
ที่ว่ามีผ้าเจ็ดสีพวงมาลัยผูกอยู่นั่นแม่นละ
เออ
ย่องไปเอาเวลาหมูเพิ่นหนีแล้ว
อืม
อืม
ไปร้อยเอา
ไปเบิ่งที่หลัง
อืม
โอ้
เออ
ไปลอยเอา
ไปเห็นแล้วบัดนี้ก็เลยได้พวงมาลัยไปผูกอันผูก
อืม
เออ
ให้ก็ผ้าเจ็ดสี
โอ
เพิ่น้ไปย่องไปร้อย
นี่เด้
อืม เพิ่นไปลอยเอาเป็นเนาะครับเนาะ
เอา
FC
งวดนี้งวดนี้ก็
อืม
ลอยแล้วยังเรื่องว่านี่ลอยแล้วยัง
คือเก่า รวยแล้ว
ลอยแล้ว
เห็นแล้วเห็น
เห็นแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ครับ
จ้ะ
ร้อยแล้วเห็นแล้วค่ะ
อืม บาดนี้คันเพิ่นหนีปุ๊บเฮาจอบเด้อครับ FC
อืม
อ่าคันป้าบัวไปปุ๊บเฮาก็ลอยคือกันนะครับ
มันสิแม่นคือเพิ่นเห็นบ่ล่ะ
เออสิแม่นคือเพิ่นบ่
อืม แต่ว่าเลขซองงวด อันงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นว่าเพิ่นสิซอยแม่บัวให้ทำบุญว่าซั่น
อ่า
อืม
อืมเฮ็ด
พระเสวลีเออพระไอ้สังกัจจายน์
ครับ
อืม
เพิ่นสิซอยเพิ่นว่า
อืมพระสังกัจจายน์
อืม
จ้ะไปสร้างหมดแล้วแล้วหั่นล่ะ
อืมอยู่ไสล่ะครับตรงกัน
โอ้ยังยังหลายบ่
อยู่วัดเออโศกน้อย
โอ
อ้
อืมๆ
หัวแต่เทศแท่น
ืม อืม
แต่ว่าเพิ่นสิซอยนี่
อืมอืม
อืมเพิ่นสิช่วยให้แล้ว
จ้าจ้า
อืม
ผู้เพิ่นเป็นเลขซองนี่
อืม
อืม ครับผม อืมเพิ่น
คือเป็นผู้ใหญ่ใจดี
จ้า
เป็นผู้ใหญ่
เป็น
อืม
ใจดีส่งมาให้
อาจารย์อาจารย์เซียนคือกันแต่เพิ่นหนึ่งบ่บอกชื่อ
อืมอาจารย์เซียน
อืม อืม
อืม
อืม
โอ้ เป็นอาจารย์เซียนครับอืม
เซียนหวยคือกัน
จ้า
อืม
ครับ เอามาโชว์หน่อยครับว่า
เลขซองอาจารย์เซียนนะครับเด้อ
ค่ะ เพิ่นก็
มีตัวไหนบ้างครับผม
อยู่เบื้องหลัง
นี่
โอ
น่าน้บาดนี่มา
เลขซองเฉียดล้านว้า
โอ้โหโธ
จ้า
อ่า
เหนื่อยเขียนเบิดเนาะบัดเนาะ
ค่ะ จับนิ่งๆค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาเบอร์โทรลงนี่บัดนี้
อืม ครับบ่เป็นหยังครับ
เอาเบอร์โทรแม่บัวหั่นล่ะ
อ่านในพอไหวมีตัว
ครับครับ
ครับเอาเอา
ใดเนี่ย
อืม
เอาของแม่บัวก็ได้
แปดสี่หนึ่งครับเด้อ
ค่ะ
แปดสี่
จดไว้เด้อ
แปด
หนึ่ง
ค่ะ เตรียมสมุดปากกา
สี่หนึ่งครับ
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แปดสี่
แปดสี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่เอาเสร็จละหนึ่งสี่บาท
ครับ
หนึ่งสี่
วงกลมสีแดงคือแปดสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่
เอาเสร็จแล้ว
วงกลมนี่หมายถึง
คือหนึ่งสี่
ตัวเน้นบ่
ตัวเน้นบอกครับป้า
แม่น
แปดสี่หนึ่งนะครับเพื่อ FC
เพิ่นให้เน้นตัวนี้ว่าซั่น
อ๋อพอเพิ่นมีสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
แปดตีหนึ่ง
อืมเพิ่นเน้นตัวนี้
ก็มาเข้ากันกับของพระอาจารย์พอดี
เออ
อื
อืม
ม
แปดสี่
แปดหนึ่งสี่นี่สี่หนึ่งแปด
แปดหนึ่งสี่บ่
ครับ
มาเข้ากันพอดี
อืม
เอาไอไอเขาเขียนใส่ซองมาให้แบบนี้เลยครับป้า
จ้าจ้า
อืม
โอ้
นี่ส่ง
ในซองครับไหนไหนโชว์โชว์โชว์หน่อยครับเอา
ตัวหนังสือกับตัวน้อยๆ ตัวเด็ก
โอ้มันใส่ซ่องผ้าป่าโอ้
โอ้ซ่องใส่ซ่องให้แบบนี้
ซอง
ซ่องขาว
ซองมาป่า
ซ่องขาวพี่น้องเว้าผิด
เออซ่องนอกขาดแล้วซ่องนอกเฮ็ดขาด
เออ เออ
อ๋อ
โอ้
ซ่องขาว
มันเป็นสองซ่องนะ
โอ้ เป็นสองซ่องสองสั้น
โอ้
ซ่องนอก
จ้า
อัน
เฮ็ดขาด
อืม
อันเลขซ่องนี่สิบ่คือกันเด้เพราะว่า
จ้า
โอ้บ่บ่บ่คือกันครับครับ
เพิ่นมาคนละสำนักคนละอาจารย์
บ่คือกันครับ
จ้า
สิให้คือกันเป็นไปบ่ได้
บ่คือกัน
อันนี้เพิ่นเอาไล่มือของเพิ่นเลย
อันนี้เพิ่นซ่องตรงให้แม่บัว
เออ อืม
จ้า
ครับ
อาจารย์ดัง
อืม
อาจารย์เซียนหวยเว้าง่ายๆ
อืมเออเส้นหวยเส้นดังเพิ่น
แต่เพิ่นมีความสนิทสนมกับแม่บัว แล้วเพิ่นอยากซอยสร้างพระศรีวลีบ่
อืม ครับ อืม
พระสังกัจจาย
พระสังกระจายโอ
พระสังกระจาย
พระสังกัจจาย้
ยสร้างอีกจักองค์นี่เป็นหยัง
อ่าแค่ท่านแล้วแต่ว่าถ้าท่านสำเร็จอยู่นี่ยังว่า
เออ
โอ้
อืม
รอบก่อนก็สีวลี
เออ
อยู่นี่แล้วแล้ว
สมมุติแม่นเพิ่นอยากได้พระศรีวลีอีกบ่น้อคือหลงแต่พระศรีวลีแต่น้อ
บ่จัก เนาะ เว้าแต่เพิ่นออกหน้าเนาะ
เอ้าคันมีโอกาสนี่ปุ๊บนี่สิได้พาไปเบิ่งอันแท่นพระสังกัจจายน์ตั่ว
เออ แม่น บ่ทันได้ไป
วัน
บ่ทัน
จักเที่ยเดะ
หนาวันหนา
ได้ไปเดะ
วันหลังวันหลัง
บ่ทันเห็นหม้อง
เออ
เดี๋ยวสิพาไป
สร้างอยู่อืม
แม่นอืม
ต้องเห็นหม้องสร้างก่อน
อากาศดีๆก่อน
เออ
เหมาะๆสิพาไปดอก
โอ้ ให้แดดออกก่อนมันร้อนๆกว่านี้ก่อนเนาะ
โอ๊ย
ครับ
อันนี้คืออาจารย์ของแม่บัวเพิ่น
อืม
อืม
เขียนใส่ซองมาให้แม่บัวปล่อย
เอาเขียนเบอร์โทรใส่ให้นำแหน่
ย้อนขึ้นหน้าจอ
โอ้ยลืมเบอร์โทรบ่บัดนี้
โอ้เบอร์โทรบัตรนี่ครับเอา FC
อืม ถ้าเพิ่นสิโทรมาหาแม่บัว
เอาเบอร์เบอร์ใดเบอร์แม่บัว
ทำไมโทรศัพท์มันเป็น
อืม
ถ้าเพิ่นบ่รู้
ดำๆ
บอกเบอร์หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ย้อนหน้าจอขึ้นมา
เจ็ดห้าแปด
เออ
เจ็ดห้าแปด
สี่เจ็ดสองเก้า
สี่เจ็ดสองเก้า
สี่เจ็ดสองเก้าป่ะค่ะแม่บัว
อืม อืมอ่าโทรหาแม่บัวได้นะครับเอ FC
เอาโทรติดต่อสอบถาม
อืม
สะดวกรวดเร็วโทรหาแม่บัวก็ได้
ครับ
สายตรงเลย
ย้อนขึ้นหน้าจอ
อืม อ่ะโซ่ขึ้นไปโดนๆครับ
นี่ล่ะจ้านี่ล่ะ
อืมค่ะ
ขึ้นหน้า
อ่าโซ่ไว้เด้ออืมให้เพิ่นจดเบอร์โทรนำนะครับเนาะโซ่โดนๆครับจะโซ่อ่านฟ้าวเพิ่น
อ๋อค่ะ
อืม
ปวดแขนก็อดเอาจักหน่อยนะครับเนาะ
เอาส slow slow ในเด้อสส slow
เอาบุญ
เอา
มา
อืม
บุญครับอืมเพราะเราเป็นสายบุญแท้ๆครับ FC
ค่ะอ๋อขอบ
slow มาทางผีน้ำแน่
อืม
แต่ว่ากับแม่บัวก็ใจดีนะคะ
อืม อืมครับ
slow
มีหลายช่องนะครับผม
เพิ่นใจดี
อืม
มาทายให้ครบนะครับ
เพิ่นก็อยากแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ
อ่า
พี่น้อง FC เนาะ
โอ้ยทางนี้จดบ่ทันว่า
จ้า
อืม
ซั่นว่า
คือ
จดบ่ทัน
เอาเดี๋ยวรอกันครับ รอคิว
อ่ารอคิวจักหน่อยครับ FC ครับ
ครับ
เขามองเห็นไหมนั่น
ใจเย็น
ขยายหน้า
ได้ว่าเพิ่นว่า
เออ
เลขซอง
อืม
เลข
เลขซ่องเสียดล้าน
เออเลข
บ่ซ่องธรรมดาเดินี่
เฉียดล้าน
เลขซองเขียดล้าน
ทำไมไม่เอาถึงล้านเลยครับ
เอาเป็นล้านโลด
สอบถาม
ค่ะ พี่น้อง FC อันนี้ก็
ความเป็นมา ที่ช่าง
สำหรับแนวทางของแม่บัวเนาะค่ะ
ปู สารปูนะครับนะครับว่า FC
ป้าฝันแม่นค่ะ
ขอขอบคุญขอบคุณแม่บัวที่ให้แนวทางมากหวยซองเสียดได้นะครับเด้อ
ค่ะ 735เนาะค่ะพี่น้อง FC แล้วก็เลขซองของเพิ่นก็841ค่ะ
สวัสดีครับแม่ครับ
ขอให้ถูกทุกคนนะ FC
831 18
ด้วย
84
เอ้า ตาย
แล้วก็ 40แล้วก็ 14ค่ะ
คอยบ่ได้กด
ตัวเน้นของเพิ่นคือวงกลมไว้สีแดงๆนี่ค่ะพี่น้อง FC
ไม่
841 ค่ะ 14 ค่ะพี่น้อง FC ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
แม่น
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้อง FC
บอกว่าจังได๋ล่ะเมื่อกี้ลืมเลยเนาะ
ค่ะ สำหรับช่องของเราก็เสนอเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ
จดไว้เด้อครับ FC เบอร์โทรเอาบอกแน่ เออ เออจังซั่นน่ะเอาเออเอาเอา
ค่ะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ
จดไว้ครับ
FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันในคลิปนี้ค่ะ
รอ ไปรุ่นนะครับเนาะ เอาขอขอบคุณขอบคุณแม่บัวหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะขอลากันไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ
อัน